ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำดุมสเตอร์นะครับ ดุมสเตอร์เวฟเวฟร้อยนะครับ ใส่แปลงใส่ร้อยสิบนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่ามีวิธีขั้นตอนการใส่อย่างไรนะครับ แล้วก็ต้องแปลงตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ เริ่มจากขั้นตอนแรกเลยนะครับ ใส่เสาก่อนเลยนะครับ ก็มาดูนะครับ มันจะมีด้านที่ว่า สั้นกับยาวอยู่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะสั้นกว่านะครับ นี่ครับสั้นกว่านะครับฝั่งนี้จะยาวกว่านะครับ ก็เพื่อนๆดูนะครับ ดูเอานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สั้นกับยาวนะครับ แล้วก็ มีน็อตตัวเมียนะครับ วิธีใส่เสาขั้นที่หนึ่งเลยนะครับ ก็ ให้เรานะครับ เอาฝั่งยาวนะครับ ฝั่งที่มันยาวกว่านะครับ ลงไปข้างใต้นะครับ ลงไปข้างใต้นะครับ ใส่น็อตตัวเมียไปฝั่งที่สั้นกว่านะครับ ไม่ต้องสุดนะครับ ให้แบบว่าเกือบเกือบสุดนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ แหวนลงไปครับ แล้วก็ใส่ตัวผู้ เออตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวเมียอีกตัวเข้าไปนะครับ ประกบไว้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับยึดประมาณนี้ครับ คือตัวบนนะครับ ขันไปทางขวานะครับ ตัวล่างขันไปทางซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขันเลยครับ อืม นี่นะครับ มันก็จะ หันขันเข้าหากันนะครับ แล้วก็มันก็จะมันแน่นอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใส่ลงไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราหมุนตัวบนนะครับ เข้าไปนะครับ ขันลงไปให้เสามันสุดเลยนะครับ ให้หมดเกลียวเลยนะครับ โอเคครับ ของผมก็ขันตอนนี้ขันแน่นแล้วนะครับ หมดเกลียวแล้วนะครับ ก็วิธีการถอดนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สอดไปตัวล่างหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ สอดไปตัวล่างหนึ่งตัว ตัวบนหนึ่งตัวนะครับ ตัวบนก็คลายออกนะครับ แล้วก็ตัวล่างเราก็สวนกันนะครับ มาครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับหมุนแบบนี้นะครับ โอเคครับ อุ้ย จับไม่อยู่ทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับขันประมาณนี้นะครับจับตัวล่างไว้นะครับ ตัวล่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้เลยว่ะทุกคน เออเอาแล้วก็ขันแบบนี้นะครับเนี่ยครับโอเคนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกแล้วครับแล้วก็เสามันก็จะอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆทำแบบนี้นะครับทั้งสี่เสาเลยนะครับ ดูนะครับ ถ้าดีก็เอามาถอดล้อมาทำแบบนี้นะครับมันจะง่ายกว่านะครับมันมี ตัวที่ว่าช่วยยึดไว้นะครับยึดไม่ให้มันไปไหนนะครับมันจะทำง่ายกว่านะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอใส่เสาทั้งสี่ตัวนี้ก่อนนะครับ เอาทำดีวัยรุ่นรอเลย ก็โอเคนะครับตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแค่สามนะครับ <laughs> ก็มาดูนะครับคือ เกลียวมันภาษากลางเรียกว่าอะไรวะ ภาษาใต้ภาษาใต้เรียกว่าหลาวนะครับน็อตน็อตเกลียวมันหลาวเกลียวมันหลาวนะครับรูดนะครับมันรูดเออมันรูดนะครับ ก็มันเป็น น็อตตลาดนะครับเกลียวตลาดนะทั่วไปนะเออธรรมดาครับก็ทิ้งไปนะครับก็ผมจะใช้เป็น ตัวผู้แทนนะครับ ตัวผู้ หกเหลี่ยมนะครับใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาใส่ดุมสเตอร์เลยนะครับเออใส่สเตอร์เลยนะครับ ดูนะครับมันจะมีรูอยู่นะครับไอ้พวกสเตอร์เจาะนะครับผมเคยพลาดทีนึงนะครับตอนนั้นผมไปใส่แบบว่า รูใหญ่แบบนี้นะครับอันนี้ผิดนะครับบอกไว้ก่อนนะครับผิดนะ ต้องใส่รูรูเล็กนะครับรูที่มันพอดีกับสเตอร์นะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนั้นเป็น เด็กหัดทำนะครับตอนนั้นก็ยังทำไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ตอนนี้ผมจะใส่เป็น ตัวผู้หนึ่งตัวตัว ตัวเมีย ตัวเมียสามตัวนะครับ ก็ก่อนใส่เพื่อนๆทาจาระบีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อืมเรียบร้อยผมอะครับเรียบร้อย ก็นี่ครับทาสักนิดนึงครับ อืมได้ นะประมาณนี้นะครับ
มันจะมีตัวไม่เข้าหัวมันเล่า
มันนะ น่าจะเป็นตัวนี้ ตอนนี้นะครับเราก็ใส่สเตอร์นะครับเสร็จแล้วนะครับสเตอร์สเตอร์ยี่สิบแปดนะครับ ดูนะครับตรงนี้นะครับยังมีพื้นที่เหลือให้โซ่วิ่งนะครับ ยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดน่าจะใส่ได้นะครับแต่ว่ายี่สิบหกอันนี้คือโซ่มันเพื่อนๆเดี๋ยวผมโซ่
เออโซ
นี่นะ อันนี้คือสเตอร์ยี่สิบแปดนะครับยังมีพื้นที่ให้โซ่มันวิ่งอยู่นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับดูนะครับจะเหลือน้อยนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกผมไม่แน่ใจนะตรงนี้นะครับแต่ว่ายี่สิบแปดคือใส่ได้เลยนะครับยังมีเหลือให้มันวิ่งนะครับก็ถ้าสมมติว่า มันใส่ไม่ได้โซ่มันติดตรงนี้นะครับคือเราต้องไปกลึงนะครับกลึงตรงนี้ครับช่วงนี้ออกเลยครับ ครับก็ โอเคแต่ว่าตอนนี้ผมใส่เป็นยี่สิบแปดนะเออมันเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่กันดูนะครับ นี่ครับบูท บูทตัวนี้นะครับเป็นบูทของเวฟร้อยสิบนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ แล้วก็ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ปุ๊บ นะครับ คือมันไม่ลงนะครับ มันลงไม่สนิทนะครับถามว่าใช้แบบนี้ได้ไหม เพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับว่าเออมันใช้ได้นะครับแบบนี้คือมันก็หมุนได้แล้วมันไม่อะไรนะครับแต่ว่าคือถ้าสมมติว่าใครอยากให้มันแบบว่าปิดลงไปสนิทเลยนะครับ คนที่ว่าอยากให้มันปิดลงไปพอดีเลยนะครับแบบว่าเออแบบนี้นะครับสนิทเลยนะครับแบบนี้นะ คือดูนะเพื่อนๆมันจะไม่ มันจะไม่ยกขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็คือวิธีทำนะผมผมว่านะมันเป็นที่บูทตัวนี้ครับคือเราต้องกลึงออกสักนิดนึงนะครับ หาหินเจียหรือว่าหาตะไบอะไรก็ได้นะมากลึงตรงนี้ออกสักนิดนะครับ
ตรงนี้
นะครับกลึงท้ายมันออกนะครับ ท้ายมันตรงนี้นะครับฝั่งท้ายนี่กลึงออกไปนิดนึงนะครับแล้วก็มันจะมันมันจะได้สั้นนะครับแล้วก็ใส่ได้พอดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเอาไปกลึงหรือว่าเอาไปกลึงก่อนนะครับ กลึงมือนะครับตะไบครับ <laughs> ก็เดี๋ยวขอตัวเอาไปตะไบก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาใส่บูทแล้วก็พร้อมกับใส่ดุมสเตอร์เพื่อนๆดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ได้ทำการกลึงกลึงบูชเสร็จแล้วนะครับก็จากที่เห็นไปนะครับก็มาดูกันนะครับตอนนี้คือผมลืมถ่ายตอนกลึงเสร็จให้ดูนะครับแต่ว่าคือมาถ่ายตอนให้ใส่ใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะประมาณนี้ครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ นี่ครับมันก็จะสนิทกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตอนที่ว่ายังไม่กลึงนะครับว่าประกบแล้วมันเป็นยังไงนะครับห่างกันขนาดไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับตอนนี้นะครับว่ามัน สนิทกันกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะหมุนล้อกันให้ดูนะครับว่าดูเพื่อนๆดูนะครับว่าโซ่มันตรงไหมนะครับดูนะครับตากล้องถ่าย นะครับ ก็โอเคนะตอนนี้ยังไม่ได้ หยอดน้ำมันนะครับ โซ่ยังไม่ได้หยอดน้ำมันนะเดี๋ยวเราจะมาหมุนล้อดูนะครับ ถามว่าลื่นไหมมันลื่นนะครับแต่ว่ามันไม่ลื่นมากนะครับของผมคือ ทำให้ลื่นลื่นมากลื่นน้อยมันก็คือลื่นนะครับแต่ว่าที่สำคัญคืออย่าให้มันฝืดนะครับ อย่าให้มันฝืดก็หมุนได้แป๊บนึงแล้วก็มันหยุดอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าแล้วแต่ความชอบนะครับก็ว่ากันไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ เบรกอะไรมีครบนะครับรถผมนะ นี่นะ กดนิดนึงนะครับ นิดนึงก็กินแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับวิธีการใส่ บูช เวฟร้อยนะใส่เวฟร้อยสิบนะครับก็ หลักๆเลยก็คือมันต้องแปลงที่บูชอย่างเดียวนะครับคือบูชเราต้องไปกลึงออกไปนิดนึงนะครับแล้วก็มันจะใส่ได้พอดีแบบนี้นะครับก็นี่นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับไม่ไม่โยกเลยนะครับก็ได้แล้วครับก็สำหรับคลิปนี้ เออใครที่สงสัยนะครับอยากถามอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับเผื่อบางทีไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามพวกนี้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ